Saiyakun Family.
皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไซยคุงจะออกไปผจญภัยนอกบ้านนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ แม่ก็เป็นตากล้องให้กับไซยคุงค่ะ ช่วงนี้นะคะไซยคุงก็อยู่ในวัยอยากรู้อยากเห็นค่ะ ปกติเวลาออกนอกบ้านนะคะ เราจะไปด้วยรถยนต์กันค่ะ เวลาออกไปนะคะไซยคุงก็ชอบมายืนรอตรงหน้าประตูค่ะ พอประตูรถไม่เปิดเขาก็จะเดินหนีค่ะ ไซยคุงก็ชอบไปเล่นกับรถเข็นตรงนี้ค่ะทุกครั้งเลย ไม่รู้มันสนุกตรงไหนนะคะ เวลาเขาเบื่อรถเข็นเขาก็จะเดินไปเปิดตู้ไปรษณีย์ค่ะ เปิดเปิดปิดปิด ตอนนี้ไซยคุงก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางแล้วค่ะ อ้าวนับหนึ่ง สอง สาม ไปกันเลย จะไปทั้งทีทำไมต้องเดินบนตัวแม่เนี่ย สงสัยจะเทสกล้องแม่แน่ๆเลย อ้าวอ้าวไปผิดทางแล้วครับ มีเซด้วย เดี๋ยวก็หกล้มหรอกครับ เดินไปดีๆนะหนู เวลาไซคุงเดินข้ามถนนต้องมองซ้ายขวาด้วยนะครับ ถ้าไม่มีรถมาถึงจะไปได้นะ ถ้าไซคุงโตแล้วไปโรงเรียนนะคะ ไซคุงก็ต้องเดินไปโรงเรียนแบบนี้ละค่ะ แต่ก็จะมีเพื่อนๆไปด้วย มีหยุดมองดูรถด้วยค่ะ เวลาเดินเราต้องเดินชิดขอบถนนกันนะคะ ไซยคุงเดินมาได้สักพักเขาก็เหนื่อยแล้วค่ะ อากาศร้อนเขาก็เลยถอดหมวกค่ะ เลยไม่อยากเดินต่อ ตอนนี้เขาก็หิวแล้วด้วยค่ะ อยากกลับบ้าน Saiyakun คงเดินมาได้แค่นี้ค่ะ เพราะเขาอยากกลับบ้านแล้วค่ะ งอนแล้วก็เดินกลับบ้านเองเลยค่ะตอนนี้ อ้าวแล้วหนูจะเดินเข้าบ้านใครน่ะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ